เอาคำเล็ก
แล้วป้าแกให้หลายตัว ดูที่มันเหลืองๆมันจะอร่อย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
อืมผมจ้า อืม จ้ำอองกระปู สุดยอด
ๆอะไร
ทั้งนัวทั้งหอม
อืม
พรุ่งนี้เกี่ยวข้าวอีก
<laughs>
จะป้องอีกแล้วจะป้องดิ เนี่ย อืม สุดยอด
มันย้อนแสง
พรุ่งนี้ไปขุดปูป่ะพรุ่งนี้
ไปไหม
ปูเต็มนาเลยทุ่งนาเรามีแต่ปูเยอะแยะ
อ๋อของตัวนี้ ของตัวหนูมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไง
แล้ว แล้วใครจะให้แล้วใครจะเป็นคนจับ
นี่ไอตัวแมน
แล้วก็มีน้อยไ
ใครอ่ะน้ำมีน้อ
ไ
ง
ยไง
ง
ไม่แล้วแล้วมันจับแล้วมันก็
อื
มันจะกัดเหรอ
ม
มันจะหนีบน้องเหรอ
เดี๋ยวปูมันจะหนีบ
งั้นเนี่ย
แล้วก็เต้นเพลงปูหนีบอีปีไง <laughs> เต้นเหมือนลิซ่าไง
อืม
เนี่ยเตยเนี่ยต้องจิ้มมันเนี่ยตรงเหลืองๆอร่อยเนี่ยตรงนี้ก็จิ้มได้ เหลืองๆ อร่อยมาก
เออเออ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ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 ร้อนเขาร้อน
จิ้มตัวไหนจิ้มตัวไหน อ๋อมันเออเอออะไรไปมันอยู่กรอบๆไปถึงเท่าไหร่เออเออแล้ว
ข้าวมันร้อน
เอาข้าวมันร้อน
อ่ะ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 อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ปัญญาหลายหมดแล้ว
อืม
ตอนนี้มันมันหมด
มันมันหมด
เอาตรงนี้อืมอืม
มันมันหมด
ยังไง
อร่อยไหม
มันมันหมด
ป้อนแปนหน่อย
อ่า
โอเค
อืม ผมมันเค็มนะเค็มเกลือแล้วไม่ใช่เค็มขี้มือ
แป้นไม่กินคำใหญ่ขนาดนั้น ป้อนเบชี ป้อนลุงเสือ
สำคัญคือป้ากินไม่หยุดตอนเนี้ย
นั่นจะ
นี่อันนี้นะ
ก็เหรอ อ๋อ
นั่นจะกินเก่ง
เป็นกะละมังเลย
เออเราไปเจอกันละมัง
อะไร
น้องอุเว น้องงัวน้อง
เออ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 
อืม
งัว
เออมา
แซ่บไหมน้องงัว
เออ
น้องงัวแซ่บกว่าน้องมี
มากินดูสิ
นั่ง
ตัวมันเหลืองๆจะมีมันจะอร่อยเดี๋ยวป้าหาตัวเหลืองให้ก่อน เหลืองไหมตัวนี้อืมตัวนี้เหลืองเลยเนี่ยตัวนี้เหลืองตัวนี้เหลือง
เอามาที่แล้วกระปูนะแม่
อันนี้น่ะ
หน้าเต็มเลยแอน
ตัวใหญ่เนาะ
เออมีแต่ตัว
เป็นจิ้มตุ่มพร้อมเหรอ
กกอกมันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ใหญ่
ปีที่แล้วเราซื้อมาปล่อยมันตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหมนี่มันมันผสมพันธุ์มันย่อส่วนแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ๆใช่ อืม
นี่มันโตไม่ทัน มันโตไม่ทันไม่ดาไปจอบปูตลอดเวลา
พี่อ้อดองน้ำปลา สองวันอร่อยมาก
สองวัน
ใช่เขาดองแบบเหมือนเหมือนโคเรียดองอะ
อื
เรื่องของน้ำปลา
ม
อร่อยไปจิ้มเอาอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ต้องแบบทำให้มันเค็ม
ไม่ต้องให้มันเค็ม ไม่ต้องรอนานอืม
ใช่
มันนี่มันมัน
กินซ้ำน้อยก็อิ่มอ่ะเนาะเฮาเนาะ
อ่าโอเค
นะ
คำนี้ก็อิ่มแล้วโอเคทุกคน
กินซ้ำนี้ก็อิ่มแล้วไม่ต้องแกงละเฮ็ด
คลิปนี้ก็ปิดคลิปไปที่
เฮ้ยผัว
เฮ็ดเพิ่งแอนไปซื้อเฮ็ดเพิ่ง
ปู
เฮ้ยอีอีนั่นน่ะ ไม่สนใจแอนโอนแล้วโอ้ยสนใจก็ดอยเจ้านะ
แล้วมันนี่ละ เจอเจอแม่ใครอุ้มบ่ลูก
เหล้าไม่ยาแก ง ไม่ยาแกง
ลงมามีน้อยลงมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันกินข้าวเนี่ย
หลายเลย
อืม
ลงมาลงมาลูก
ก็เลยว่าเออถูกต้องแล้วล่ะ
มันทั้งกินไม่ยาก
เอ้าคือโรเบิร์ตใช่ไหมนี่
แต่ทั้งกินไม่ยาก
กับข้าวหลายแล้วเราไม่ยาแกงระวัง
สอง
ก็เลยว่าไม่ต้องแกงละ
อืม ป้ากินปูกินไปกินมาก็จะอิ่มแล้วเนี่ย
อืม
ช้อนมัน
ไม่ได้
ได้ถูกละ อืม
ยักษ์เล็กลิงไล่ลักไหล
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ลักเล็กลิงไล่ลักไหล
ยักษ์เล็กล้มปุ๊ก แพ้ยักษ์ใหญ่
อวกอวก
ถามหัวหน้าก็
แม่แม่
โอ้โห
กระบะคุณละ
เออเออเออ
เออเออเออ
เออเออ
อืมเอาอะไรทั้งเออทั้งอาทั้งยังมาเลยบ้าบาททั้งส่งทั้งเสียมากเลย
อิ่มหรือยังน้องมิน
อิ่มแล้ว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 
ไม่จะกินแล้วจ้ะ
น้อง
กินเลยอิ่มแล้วกินข้าวจีนอีมินคนละปั้น
น้ำน้ำไอ้เป็น
อ๋อมันมีน้องยังทำให้กินอยู่ค่ะ
เห็นไหม
ไม่กินเลยนะ
โอ้น้องงูน้องแมนความ
โอ้ก็พ่อแล้วตอนประมาณเดี๋ยวถึงข้าวกัน
สอ ง
กินมีกระมังป่ามันเต็มกระมังเลย
จากเราคือมาอีก เพิ่ม
อันโลเค็ม
กินแต่มันจะจับกระปุกมัน อาหารตอนใหญ่
เอาละ
เขาหั่นมาแต่ผุน
มันจะเปิดไงนะ
มันจะมาแล้วมันก็จะเอ็ด
อ่าแม่เปี้ยวมาแล้วแม่เปี้ยวมาแล้วมันว่าหาเจออะไรอย่างเงี้ย
ไปยักลียหูจะยโหอะไรลักลีเพราะยังมีเกลือพา
แอบแม่เหรอแอบแม่เหรอ
ฮะ
มันมีเห็นกับแม่เท่านั้น
ถ่ายอยู่บ่ บ่ถ่ายอยู่บ่ อ๋ออันสูง
มันไปรีเรา
อ่ามีการแอบแม่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาแบ่งเอาจานนี่นะคะ
แอบทำไมล่ะลูก
แบ่งไปกินจะกระมังน้ำเดียวกันแล้วเลย
จกจกนี้จกจกข้าวมันนี่มันไม่ถึง
ไม่ไปถึง
บักมืดนั่นแหละไม่ถึง
ลูกพันทาง
ไม่ต้อง
ข้าว
โอ้ยไปห้องหมูอะไรของสำคัญเขาก็กินมันจะกว้างนะคนหมู
ไปแอบ
โอ
จะเผยเนี่ย้
ไม่ได้มันมันไม่ได้แล้วด้วยท้อเมื่อวานนี้
มีการจำเลยจะบอกให้รู้ใจ
จำอยู่
จำกูยังอยู่เลย
จำอยู่
อันนั้นง่วงไปเข้ามืดเอ้ยกูบอกกล้าจำ
เดี๋ยวมากระจามา
กินแล้ว
ไอ้เขาออกกระปู
มามา
ตัวขาวไปเลย
ฮะ จ้า
มามามาเขา
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวที่มันแหน่งนะวะ
เอามา
เข้าไปกินปู
นี่เหรอ
ปูจำปาดงใหญ่มากเลยนะ
น้ำไหมอาบน้ำไหม
อาบน้ำก่อน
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 จุกกินข้าวแล้วบ่นี่นะมากินข้าวไหม นี่ว่าแม่
กินอาหารตลาดเหรอ
น้องหัว
กินน้องโง่ได
น้ำเย็นในห้องน้ำนะตอนไปลงห้องน้ำใหม่นะมันมี เอาอาบน้ำมันมีได้บองอาบน้ำด้วยห้องน้ำใหม่
มันไม่ได้ไฟเลยทุกทีเลย
ปูให้
เอ้าจุมิลว่าเดี๋ยวมากินข้าวบ่กินข้าวจะก้อนหรอวะ
เราไป
เด็กน้อยซุมนี้
ไม่ได้ไปกินหมูกระทะเองน่ะ
เออว่าเราไปกินหมูกัน
อ้าว นั่นแต่โอนมันก็เก่าอยู่เลย
สามเก้า
จอย
แม่นจะบอก
นี่เมื่อเช้านี้ก็ทักเลยบอกว่าเป็นย้อนเซอร์หมอ
สามเก้าน้ำหนักไปสามเก้า
อืมเห็นหมอ
แม่นบอก
ไม่ได้เงินเลย
น้ำหนักอยู่ซ้ำเก่า
เจ้าซื้อแหวน
ที่กันเป็นไม่เป็นขยายแม่งกันแบบ
สามเก้า
เอาทักเอิญวันนี้
อย่าว่าโอ้ยเขาโอนเงินบอก
โอ้เนี่ยมัน
บอกว่าเป็นน้ำเซอร์
มีจอยเขาเมื่อนะจอย
เป็นผมโอ้เป็นน้ำผมเป็นน้ำผม
เป็นน้ำเซอร์เป็นน้ำส้ม
อืม
เป็นผมเป็นน้ำผมตะเพิง
นั่นแหละ
เป็นบอก
อืม
หนามมันก็บวมบอก
มึงเน่
มาบ่
หนามบวมบอก
หน้าน้อยแล้ว
อืม
ผมหลาย
ผมมันเพิ่งอย่างวะ
อืม
มาเข้าข้างมันเฉยดอก
มาผม
ยังไม่ได้โอนเงินน้ำหนักสามเก้า
อืม ตรงที่เราเกี่ยวเมื่อเช้าอะเยอะมากเลยนะย่ายังเก็บไม่ได้นะ
ปูเหรอ
เก็บเก็บมามาเอ็ดอันก็เลยว่าเอาไข่มามาเอ็ดออมสิน
อืม มันก็เดินไปเดินมาโยเยโยเยอยู่
โอ้ย
ทั้งข้าวที่สม ทั้งเยี่ยวกระปู
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
เรื่องเสร็จแล้วทาพริกแกงให้
อืม
ผัดพริกแกง
อืม
อันเนาะ
<laughs>
อยู่เป็นนี่หว่า
อืม มากับป้าแตนเด้อป้าแตนอุ่นเด้อ
อืม
อืม
กับป้าแตนอบอุ่น
เออประเด็นก็ดูซีรีส์แล้วก็นอนหลับเหมือนกัน
<laughs> อืม มากี่วันเนี่ยจะไปอยู่ว่าจำปาดงเนี่ยมากี่วันมาหนึ่งอาทิตย์
อืมกับ
มาอยู่หนึ่งอาทิตย์บ่
อ๋อเออเลยเออก็ได้หนึ่งอาทิตย์
หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์กับหนึ่งชุด
วัน แล้ววันอังคารก็กลับพร้อมป้าป้าแอร์ป้าแอนเนี่ย
อืมถ้ากลับพร้อมกัน
มันเปิดเทอมหมดเลย
จ้ะ ปิดก่อนนับตังค์มันไม่เปิดให้นับตังค์คุณเปิด
อืม เดี๋ยวกลับพร้อมป้าแอนวันจันทร์วันอังคาร
วันอังคาร
วัน
เห็นไหม
อืม
อังคารเนาะรู้เนาะ
กลับพร้อมป้าแอนไหม
กลับไหม
อืมพอดี
วันจันทร์ค่อยกลับแต่พร้อมเป็นป้าไปส่ง
อืม
ไปไหม มันเปิดเทอมหมดเลย
ที่สาม
เออพอดี
จัน
วันจันทร์
วันจันทร์วันอังคารก็กลับ
วันจันทร์
วันใดแหละหรือวันอ่ะวันจันทร์ก็กลับ
ถ้าเมื่อพร้อมตู แต่ว่าละเมอเกี่ยวข้าวอยู่
นะ ข้าวเจ้าเขียวปุดๆจะเป็นเลย
เกี่ยวอยู่บ่
บ้าเป็นสีเขียวนี่ล่ะ
เราก็เลยพอเกี่ยวแล้ว
เจ้าฝันบอกข้าวกอกขอของเจ้าน่ะ
อืมแต่ว่าพวกเกี่ยวแต่ว่าละเมอ
อืมยังไม่ทันได้พ่อ
ว่าละเมอพอเวียนวันอังคาร
ข้าวนี่ มันเป็นเทศมันทอดโหแล้วเขาเหลียวเบิ่งเหรอ
ยังไม่ได้นี้
ยังไม่ได้ไม่ได้ทอด
ยังไม่นี่อยู่อ่ะ พอถ้า
นี่ไม่เกี่ยวข้าว
ถ้าเมื่อพื้นขาที่หน้าที่นู่นก็อีก
แล้วที่ไปเกี่ยวเขาเพชรขมเหลา
ต้องมากินข้าวเมาอ่ะ
มากินข้าวเมาเป็นอยู่บ่ มาแล้วแม่จูมากินแม่นี่ ทอดไข่ก็ได้นะถ้าเดี๋ยวทอดไข่มากินข้าว
เรากินหมูกระทะเขาบอกไง เรากินหมูกระทะ
ข้าวกับข้าวอ่อนอ่อนข้าวเหนียวข้าวอัน
ใครเอ็นเผลอมา
นอนกับป้าแตนใช่ไหม
อืมมากับป้าแตนนั่นแหละ
ไม่ได้กินอะไร ข้าวหรือยัง
อิ่มแล้ว
กินข้าวจีแล้ว
เราบริษัท กลับวันไหน
กับวันอังคาร
กลับพร้อมป้าแอนหรือว่ายังไง
กับป้องปะแอ
เออ
เดี๋ยวแม่ทิ้งเลยนะ
อืม
โอเค
แม่กลับก่อนนะ แม่กลับไปช่วยเบกกรีดยางไม่มีใครกรีดยาง
เออ
แล้วก็รอกลับพร้อมไปเอง
อืม นั่นกับพ่อแฟน
อืม
โอเค
โอเคไหม
เย้
บอก
อืม
คุยกับแม่กับเบคดีนะ
ไม่ลังเลเด้อไม่ลังเลได้ไหมถ้ามึนไปแล้วเราจะให้อากาศเลย
มีฮอนมืออะไรกับมีได้เมื่อส่ง
<laughs>
อันนี้มันจะเอายางมัดผม
จะอยู่ใช่ไหม แม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามา มาแต่เสื้อ
เยอะแยะ ตลาดอะเยอะแยะ
มีชุด
อืม
ด้วยนะ
อืม
อืม
เอาปุ๊เอาให้
เออ
อ่าเออใช่ป้าปูกับ
เยอะแยะเลยเออ
เกิดมาหนึ่งชุด
ป้าปูกับลุงเสือ
แบบ
เออ
อืม
แบบบุไม่อยู่ แบบปูลาแล้ว
ไม่ลา จะไม่ลา
เดี๋ยวเขาก็ไปซื้อตลาดให้
โอ้ยเหนียว
เป็นเรื่องอันนั้นน่ะเจมคอเท่านั้น
เออ
มันใส่ไม้กันเท้า
ทำแม่เท้า
แล้วไปหาไปหาหมออยู่บ่ไปหาหมอมาแล้ว
หมอเลยจ้ะ
แอวเรามาอันนั้นย่าย่าแล้วตอนลุงมานะเป็นแอลแบบนี้แอลเราเคยอันยกทางนักแล้วมันบวมนะคล้ายๆว่ากระดูกมันรั้นหรือไปหาหมอ
อืม
โอเค
อ่า
แล้วบัดนี้มันมาเจ็บตอนเท้าแบบนี้มันมาต่อเลยเลย
อืม
หมอนรองกระดูกหรือเปล่าวะ
ได้ใส่ไม้กันได้ใส่ไม้กันเท้า
แล้วไปหาอันดีแล้วอันเงี้ยวน่ะดีแล้วไปหาหมอแล้วดีแล้ว
ดีแล้วเหี่ยวนะเป็นหลังต่อนอนบ่ได้ได้เห็นอันนี้นอน
วางต่อเด้อ เออ
ต้องได้ซื้อเบาะหรือเปล่าวะฮะ
แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ไม้กันเท้าอย่าง
บอก ไปรักษาตัวนี้ต่อไปนี่
เออใส่ตัวนี้ต่อ
อืม
ที่ดังบ่ได้ เจ้า
วันนี้ก็ไม่ได้พูดกรีดยางแล้วเนาะ แม่
แม่นะบอกให้จ้างคนกับบ่จ้าง
แม่กับเท่า
จะไปจ้างเท่าแล้วกันละ
ที่ได้
อย่างมันจักหลายอย่างคนนะ
ที่เท่าที่ได้เงิน
จะต้น
ที่ได้เงินโอ้ยหลายอย่างเขานะ
แปดร้อยก็หกร้อย
ลายอยู่คนน่ะไปจ้างเขาจ้างเขาเริ่มเท่าแล้วถ้ามาเงินเท่าไหร่
อย่างเขาหลายอย่างเขานะไม่ได้น้อย
จะเอาเอาเงินค่อยเอาเงินแต่อันเงินว่าอันเอามาเลยเด้อค่ะอย่าน้ำกรดเฮ้ยว่าจะเอาให้น้ำกรดอย่างอะนะเราเป็นคนกรีดทั้งหมดนะมวยเนาะ
มันละห้องตัวเองแล้วมากกว่า
ใช้ยาในเปรี้ยวหลัง
ขอจ้างแล้ว
เราไล่มาพวกเราเก่าแล้วอันไป
แต่พอจ้างอยุเราเทาแล้วทั้งสอง
เอาแล้วเหรอ
พ่อจางอยู่จางอย่างหลายวินท่านางเอาโอ้ยอันนี้
เราบ่ให้จ้าง
โอ้ยนอน
ก็ยาหนิงฮะละ
นอนเงินหานับเงินเนาะ
ยาคนน่ะจนจ่อย
ยาหนิงก็คือเดี๋ยวอย่างหลายแห้งไม่ได้หลายเต็ก
เขาจะอ่อนราคายางเบิ่ง มันจะอ่อนราคายาง
แล้วมีเด็กมีเฮอเพอร์กีดเลย
กินเอาตะเพอสวย
ยางเราให้หลาย
เราแบ่งให้อายค่อยละอายค่อยกรีดก็อาแบ่งเอาแล้วแล้วก็เหลือสำนี้ละเหลือแปดร้อยกับ
โอ้แห้งหลาย
แปดร้อยกับหกร้อยนี่ละ
แต่เราก็หกร้อยแล้วสลับเป็นเดียวละ
ให้ค่อยกรีดตัวหกร้อยค่อยกรีดค่อยกรีดเอาจ่ายอันนั้นค่าเทอม
เป็นประเภทแบบ มีเงินมีงอแหละ อยู่กันแกมซังนะ
อืม
จะซ้ำก็ค่อยกรีด
เก้าร้อยก็ต้นนั้นมีเฮอเพอร์กีดเลยตอนนี้นะป้าเป็นชื่อๆนี่ละ
อืม อ้าวหน่อยหยากันนะ แล้วเพื่อถ้าไปขีดก็มีเนาะเขาสูขีดแล้วบางแนงขีดเนี่ย
มีคุ้ม
อืมก็
มีปุ่มบอก
แนงก็จะพูดเดี๋ยวก็จะต้นแล้ว
มีคุ้มมีไหมมีคุ้ม
มันมีปุ่ม มันกินของเฮา
มันก็ยัง คนทำผู้ชายคนเดียวพันหนึ่งก็แห้งแล้ว มันจะเอาสลับโซนเดียวมือนี้มือนี้พันหนึ่งมืออื่นพันหนึ่งได้ก็เหมือน
ได้
หืม
เนี่ยนี่ก็ซอยกลางคืน
เปลี่ยนไปก็ตายไปเลยค่านั่นแหละ
ได้ได้สอง
หอบหอบแรก
อืมไม่คือกันเนาะไม่ได้เป็น
ไปนั่งซื่อๆมันก็ความดันขึ้นแล้ว
นั่นนะแค่มันเป็นไปเลยมันความดันมัน ไม่กินละ